สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดล่ะ 3 <laughs> มกราเนาะค่ะ 3 มกรากับปีใหม่แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้นี่น้ำจะไปเบิ่งบ้านเนาะค่ะ ไปเบิ่งบ้าน ที่พวกน้ำจะย้ายเนาะค่ะบ่รู้ว่าจะได้เบิ่งหรือบ่ได้เบิ่งเพราะว่าไปแบบบ่ได้นัดเนาะค่ะเนาะพวกน้ำจะไปหารองผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้าน ที่บ้านน้ำปลูกอยู่เนาะค่ะเนาะน้ำจะไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่น้ำปลูกเนาะค่ะนะก็เลยว่าจะไปหารองผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ บึดหนึ่งค่ะ เครื่องทำความร้อนบ่ค่อยทำงานเนาะค่ะเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็ดับ เอามื้อนี้พวกน้ำจะไปหมู่บ้านที่พวกน้ำสิไปเช่าอยู่เนาะค่ะเอาง่ายๆจั่งซี้ก็แล้วกันแล้วก็ไปติดตามน้ำเนาะค่ะว่าน้ำสิเป็นจั่งใดนี่คือ11โมงแล้วเด้อค่ะบ่ทันได้ออกบ้านอยู่จริงๆแล้ว ตอนนี้ฝรั่งเศสก็อยู่ในช่วงเคอร์ฟิวเนาะค่ะเคอร์ฟิวอันใหม่เนาะค่ะก็คือห้ามออกนอกบ้าน ตอน6โมงแลงถึง6โมงเช้าเนาะค่ะเนาะบ้านที่พวกน้ำสิไปนี่ <laughs> ก็ไกลเนาะค่ะเนาะก็พยายามกลับมาให้ก่อน6โมงแลงเนาะค่ะเนาะอ้าวจั่งใดก็ติดตามน้ำเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขับรถมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ จอดรถฮากตลอดเลยลูกๆน้ำเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นคนเป็นวินรถ ยิ่ง แบบ ทางคดเคี้ยวขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะ แม่น้ำกับภูเขาอยู่นำกันเด้อค่ะ
Non, mais aujourd'hui, on l'avait déjà vu, on était sur le pont. On était hyper loin, le pont.
Moi, je dormais, j'ai fait.
Pourtant, tu dormais pas, hein.
Moi, je fermais mes yeux des fois, mais on peut pas le voir.
ขับรถต่อกันค่ะ ทิยา โนเอ
Tu vas au ski? Non, non, je vais sur la route, avec le snowboard, à fond. Ça, hein, maman? C'est beau, hein? Pas besoin de payer le ski, là, c'est gratuit. C'est celui-là.
Là là.
Tu sais,
Ouais.
on la reconnaît, hein,
Tu connais, hein?
avec l'église.
Eh oui.
Faut tellement la regarder de toute façon. Avant, on pouvait regarder.
เอาตอนนี้น้ำถึงหมู่บ้านน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปหารองผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าก็บ่อยู่บ้าน <laughs> เนื่องจากพวกน้ำจะบอกว่าพวกน้ำบ่ได้นัดเนาะค่ะเนาะ พอบ่ได้นัดแล้วน้ำก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปไสเนาะค่ะ
Piano.
เนื่องจากว่าเสาร์อาทิตย์สามีน้ำบ่ได้เฮ็ดเวียก
C'est pas ça. Oui, normalement.
อู้ attention อันนี้บ้านน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ละบ้านน้ำ เราสิพาย่างขึ้นไปเบิ่ง
Moi, je me demande
Fais attention.
d'où elle est.
แม่นหมดเนาะค่ะเนาะ
Elle est plus petit ou c'est mon aussi? Ah, elle est là, la remorque.
ไว้ อ่ะนี่ค่ะ แม่นบ้านน้ำทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ จนไปถึง
Ah, ah, maman, ça a séché. Le béton.
ปั๊บ ขึ้นไปตรงพุ่นกับแม่นเนาะค่ะ อันนี้ก็บ้าน น้ำเนาะ
Pas de dégâts.
โอ้ หนาว
Oui, il y a un
ก็ตอนนี้ ยายเหม่งเราโทรหารองผู้ใหญ่บ้านอยู่เนาะค่ะ เพราะว่า
Si je regarde ça, c'est fontaine.
บ้านติดกันกับบ้านน้ำมันจะเป็นญาติของเพิ่นเนาะค่ะ
J'appelle.
แล้วเพิ่นก็เลยโทรหา ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ น้ำก็ท่าอยู่นี่แล้วก็หนาวๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็จักองศาตอนน้ำขี่รถมาเนี่ยมันบอกว่า2องศาพะนะ น้ำคิดว่ามันน่าจะติดลบเนาะ แต่
Yeah.
น้องเออาแคทลูกอาแคทอาแคท บรรยากาศเนาะค่ะมีตั้งแต่ อิลิวชิยา <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Elle est où nono? อ้ายปะปุเซ บรรยากาศกะ <laughs> หิมะ
J'ai faim.
หิมะเต็มเนาะค่ะ
J'ai même pas mangé.
ทางขับรถมากะหิมะเต็มกะงามเนาะค่ะงามแต่ว่ามันกะลำบากในการไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ
Oui, d'escalade. Oui. Ok.
เอาน้ำเองก็ลุ้น
Ici au
ลุ้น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 ว่าสิได้บ้านบ่ เพราะว่าถ้า รองผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าบอกว่า คันเขาเจ้า ว่า
Imagine, il y a un pont de 6 mètres.
ต้องไปติดต่อกับเอเจนซี่พวกน้ำก็สิไปติดต่อ
6 mètres de haut.
กับเอเจนซี่เนาะค่ะ แต่ว่าอยากผ่านกับรองผู้ใหญ่บ้านซะก่อน อยากผ่านที่ทำการผู้ใหญ่บ้านซะก่อน เพราะว่ามัน
Regarde, regarde, tu sais là.
เราอาจจะ บ่ได้เสียค่านายหน้าบ่ได้เสียค่าหยังจั่งซี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราไปผ่านเอเจนซี่เราก็ได้เสียนายหน้าประมาณเกือบ1,000ยูโรเนาะค่ะเนาะ เอ้า นั่นล่ะ
Tombe, impossible.
ถ้าบ่ถ้าทางที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าอนุมัติอิหยังพวกน้ำก็จะบ่ได้เสียค่านายหน้าเนาะค่ะก็จะได้เสียแต่ค่าประกัน ค่ามัดจำไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อ้าวก็ท่าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ โอ๊ยหนาวหลาย
Et des fois, moi je suis tombée par là, mais t'inquiète pas. T'inquiète pas. Regarde ce... Oh my god, Noé, j'allais m'asseoir ici. Oh, super.
Moi, j'ai pas l'habitude de rester debout.
Quand même, ils ont passé quand même la dameuse, hein, j'ai vu, c'est aplati, hein.
Bonjour.
C'est aplati.
Ça va, le gaz?
Oui, vas-y, vas je t'ai.
Ouais, mais le mieux, c'est sur le là.
Regarde.
สรุปแล้วบ้านที่พวกน้ำจะเช่าเนาะค่ะเนาะเป็นต้องผ่านเอเจนซีอย่างเดียวเนาะค่ะทางผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าบ่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ใหญ่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะอะก็เป็นเอาเป็นว่าพวกน้ำก็จะติดต่อทางเอเจนซีแล้วก็ เตรียมย้ายบ้านเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงพวกน้ำก็จะย้ายบ้านเดือนกุมภาเนาะค่ะต้นเดือนกุมภาก็สิย้ายบ้านโอ๊ยน้ำก็ขี้คร้านคือกันเนาะค่ะย้ายบ้าน มันเมื่อยเดะค่ะย้ายบ้านนี่ แต่ว่าความโชคดีก็คือพวกน้ำย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านที่พวกน้ำเฮ็ดเรือน ก็เลยจะ ก็ถือเป็นการย้ายถ้าบ้านเสร็จก็คือย้ายใกล้ๆก็คือสิบ่ได้ย้ายแบบอลังการเนาะค่ะค่อยๆย้ายจั่งซี้นะสมมุติถ้าบ้านเสร็จก็เข้าอยู่บ้านเจ้าของเนาะอะ บัดนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วเด้อค่ะหิวข้าวแล้วเดะจักสิกินข้าวอยู่นี่ หรือว่าสิกลับไปกินข้าวบ้านอันนี้ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเบิ่งหมาตัวนี้สวยๆค่ะ <laughs> อุ๊ยหนาวหนาวหนาว5 โมงแลงแล้วค่ะน้ำมาฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะบัดนี้น้ำก็สิกินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยง รวมข้าวแลงเทื่อเดียวเลยเนาะค่ะเนาะก็ กินข้าวยกยอดมาข้าวแลงเทื่อเดียวเลยก็น้ำตำบักหุ่งทอดหมู แล้วก็นึ่งปลาเนาะค่ะเนาะทอดปลาบ่แม่นนึ่งปลาดอกทอดปลาเอ้า บัดนี้เรื่องบ้านน้ำก็สิได้ไปติดต่อทาง ตัวแทนเขาเนาะค่ะเนาะก็ไปติดต่อทางตัวแทนเขาแล้วเป็นจั่งใดน้ำสิ บอกเพื่อนๆอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะว่าได้บ้านบ่เป็นจั่งใดสิได้ย้ายเข้าไปตอนใดเนาะค่ะตั้งเป้าว่าเดือนกุมภาแต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะค่ะเอาสำหรับมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย